มีลูกมีเมียแล้ว กูไม่อาจเอามาเป็นทหารหารแก่ข้าได้ โธ่ ยิงหมีทำไมอ่ะ
ควาย ต้องใช่คนอื่นไม่ใช่ไปเข้าไป
เข้าไปในเมืองได้แล้วเข้าไปในเมืองได้แล้ว
ฮะ เข้าไปในเมืองแต่การเข้าไปในเมือง
โอเค เออ
มันต้องมีการไล่ลำเข้าไปพระองค์ท่าน
เมื่อกี้ก็ลำแล้วไง
ต้องลำแบบยิ้มเวลาเดินไปต้องยิ้ม
ไม่เอางานที่แล้วเล่นไปแล้วแม่แม่ไม่ค่อยขำ
ไง
เออหรือจะลองดู
ไม่รู้ก็ลองดูสิ
อ่าลอง
มันคนละคนกันนู้นไอ้นายเล่นไง
เออ
ใช่ไหมล่ะ นี่แม่เขาโดนจ้างมาขำมานะ เอาพระองค์ลอง ลองเลยเผื่อขำ
พี่ไปดูอาหารแล้วกินหน่อย เป้าไว้หน่อยนะ
อ่าหมุนตัว แม่มาทางขวา แม่มาทางซ้าย แม่มาทางขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ขวา ซ้าย ขวา เดี๋ยวก็หา ก็ได้
กูเข้าเมืองเหนื่อยชิบหายเลยกู
เชิญเสด็จพระองค์
จึงเดินทาง